ต้นสะระแหน่นะครับ ผมมาสังเกตเห็นดอกมัน เนี่ย เนี่ย ครั้งแรกนะเนี่ย ผมผมเพิ่งจะรู้ว่า <laughs> ดอกมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย ดอกต้นสะระแหน่นะครับ คือส่วนมากจะขยายพันธุ์โดยการเอา เอาต้นของต้นเนี่ย ต่อต้นไปเรื่อยๆ ก็คือเด็ดตัวนี้ไปชำใช่ป่ะ แต่นี่เพิ่งจะรู้ว่ามันมีดอก เนี่ย มันมีช่อดอก หลายคนอาจจะรู้แล้วนะ แต่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับ เพิ่งเคยเห็นดอกอันนี้
ดอกอะไรเหรอ
ดอก
เคยเห็นเหรอ
ใช่
มีคนเยอะแล้วเพิ่งเคยเห็นดอกมันนะ
ดอกสะระแหน่ผมก็ไม่เคยเห็นเลย
อืม ที่เขาเอาเม็ดไปปลูกนี่แหละ
เออ ส่วนมากก็เห็นเอาขยายพันธุ์ตรงนี้ไง เอาเอาเอาต้นมัน
อ๋อ ผมใช้เม็ด
เออ แปลก <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเพิ่งจะเคยเห็นเนี่ย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละดอกมันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เดี๋ยวแก่ก็เอาไปโรย
โอ้นี่นี่ดอกมันนะครับ ดอกสะระแหน่ครับ
ว่าอะไรบางทีบางอย่างเราไม่เคยเห็นหรอกเพราะเขาใช่ไหม
<laughs> เนี่ย อันนี้มันเป็น บัวอเมซอนนะครับ เป็น พืชน้ำที่ปลูกให้ปลา เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้ผมขยายพันธุ์จาก จากอันนี้นะ คือ เนี่ยเขาจะมี เขาจะมีเหมือนเป็น เป็นหน่อออกมาตามกิ่งอย่างนี้นะ เราก็เราก็เด็ดเอาตรงเนี้ย เด็ดเอาตรงที่เขาเริ่มออกรากเนี่ย เนี่ย เนี่ยเอาไป เอาไปชำต่อหรือว่าเอาไปปล่อยตามน้ำมันก็จะออกรากนะครับ นี่นี่เริ่มออกรากแล้วนี่ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ขยายพันธุ์จากต้นเล็กๆ แบบนี้เลย ปลูก กำลังงามเลยครับนี่